มาระเบียงน้ำนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและขอสวัสดีเด็กๆอนุบาล 3 ด้วยนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะมีเพลงให้เด็กๆร้องนะคะ เป็นการทบทวนเพลงที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วนะคะ เพลงนี้ชื่อว่า Hello Here We Are นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องด้วยกันนะ Here we are, here we are, here we are again. Here we are, here we are, here we are again. Hello, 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 hello. ต่อไปเราจะร้องตัวโน้ตที่อยู่ในเพลงนี้กันนะคะ โด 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 มี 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 เร โด เร มี โด มี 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 โซ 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 ฟา มี ฟา โซ มี โซ โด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  ค่ะ ก็คือครั้งที่แล้วเราเรียนโน้ตตัวซอต่ำนั่นเองอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการร้องตัวโน้ตที่อยู่ในบทเพลงนะคะ โดยเราจะทำสัญลักษณ์มือที่คุณหนึ่งทำไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ เราเรียกว่า Hand Sign ค่ะ กิจกรรมต่อไปก็เป็นเพลงบิมบัมนะคะ คุณหนึ่งจะให้เด็กๆลองทำตามคุณหนึ่งดูนะคะ อันนี้จะเรียกว่าการทำ body percussion นะคะ body percussion ก็คือการทำจังหวะจากร่างกายของเราเองนะคะ คุณหนึ่งจะให้เด็กๆปรบมือ ดีดนิ้ว และตบตักนะคะ โดยเราจะร้องว่า บิมบัม บิมบัม บีดีบีดีบัม บีดีบัม บีดีบีดีบัม บิมบัม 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 บีดีบีดีบัม บีดีบัม บีดีบีดีบัม บิมบัม บิมบัม บีดีบีดีบัม บีดีบัม บีดีบีดีบัม บิมบัม บิมบัม บีดีบีดีบัม บีดีบัม บิดีบิดีบัมบิมบัม เราจะปรบมือคำว่าอะไรคะเด็กๆบิมแล้วดีดนิ้วล่ะ บัมแล้วคำว่าบิดีบิดีล่ะ ตบที่ตักนั่นเองเตรียมตัวนะคะเด็กๆเร็วขึ้นแล้วนะ1 2พร้อมไปบิมบัมบิมบัมบิดีบิดีบัมบิดีบัมบิดีบิดีบัมบิมบัม บิมบัมบิมบัมบิดีบิดีบัมบิดีบัมบิดีบิดีบัมบิมบัม บิมบัม บิดีบิดีบัมบิดีบัมบิดีบิดีบัมบิมบัม บิมบัมบิดีบิดีบัมบิดีบัมบิดีบิดีบัมบิมบัม อย่าลืมไปฝึกทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหนึ่งก็มีกิจกรรม2กิจกรรมให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะคะอย่าลืมฝึกซ้อมเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ